กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ ได้ทั้งสดและผ่อนค่ะคันนี้ ถูกใจท่านใดมาฟังเงื่อนไขเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆ ได้ยาวๆถึง 60 งวดค่ะ Mitsubishi Triton Mega Cab 2.4 CNG เกียร์ธรรมดานะคะ รถปี 2011 ราคาเงินสด 169,000 บาทค่ะ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ออกรถ 5,000 บาท ผ่อนประมาณเดือนละ 3,900 บาท 60 งวดโดยประมาณนะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ 2,400 cc เบนซินและ LPG ขออภัยค่ะ เบนซินและ CNG นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ล้อแม็กขอบ 18 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หรือต้องการเข้าไปดูตัวจริง รถอยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท 70/3 กรุงเทพมหานคร อยู่ติดสถานี BTS บางนาค่ะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านจะได้อัปเดตสถานะของรถกันก่อนด้วยค่ะ แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ